สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสม ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาเจอกับลุงซองเหรียญกันอีก อีกครั้งนะครับ วันนี้พบกับลุง พร้อมกับ เหรียญสิบสองซีอีกเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ ที่มีความพิเศษหลากหลายสำหรับเหรียญนี้ครับเยอะแยะเลยความพิเศษ หลายแบบมาก ก็คือพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบนะครับ คือ ลุงต้องจ่ายตัวช่วย ให้มากเราว่า กลองลุงไม่ค่อยจัด สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองประมาณเบี้ยคนแก่มาก่อน ว่าพยายามมา สื่อกลองเดี๋ยวมันจะจัดมานะครับ เอาเป็นว่าลุงก็ต้องจ่ายตัวช่วย ตัวช่วยเบื่อ มีหลักหนักสะสมได้ได้ดูกันจัดๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ จำนวนผลิตก็มากนะครับ ผลิต หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านสองแสน สองพันเหรียญนะครับ ถือว่าเป็น จำนวนผลิตที่มากในเหรียญสิบ ถูกเหรียญนะครับเดี๋ยวว่าลักลอยขึ้นไป อ่า เหรียญนี้ความพิเศษของเขาอย่างที่บอกแล้วว่า ก็มาก วันนี้ ลุงจะนำมา ให้ดูเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับที่สีทอง ข้างหน้า ก็เป็นอีกเนื้อเกินอีกเหรียญหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูแล้วมันสวยงาม พอสมควรทีเดียวครับ ผมจะส่องให้ดูนะครับ นี่ครับเหมือนว่า มี อะไรออกมาจาก ปากพ่อหลวงหล่อกาวนะครับนี่คือเนื้อเกิน เนื้อเกินที่สวยงามดูแล้วสะดุดตานะครับ เป็นเนื้อเกิน ที่ เห็นแล้วรู้สึกว่าสะดุดตา เป็นเหรียญเนื้อเกิน อีกแบบที่ว่า ที่ลุงได้นำมาวันนี้นะครับ ส่วน อื่นๆของเหรียญนี้ ก็ลุงจะให้ดู อีกจุดนะครับ ไม่คิดว่า ไม่ทราบว่า เป็นหลักนักสะสมจะคิดยังไงแต่สำหรับลุงลุงว่า มันน่าจะเป็นเหรียญที่ที่ที่สวยแล้วก็มี มีค่ามีราคาในวันข้างหน้านะครับ นอกจากเนื้อเกินเนี่ยลุงให้ดู ที่ขอบเหรียญของเขานะครับขอบขอบสีทอง ไม่ทราบจะเห็นชัดมากนะครับ ขอบสีทองครับ ระหว่างขอบสีทองกับสีเงินนะครับ นี่ครับ อ่ามันเป็น สามชั้นนะครับ เป็นขอบสามชั้น อ่า ไม่ค่อยชัด เท่าใดแต่บ่ดูออกนะครับ เป็นขอบ ขอบสามชั้น เป็นขอบเนื้อเงินสองชั้นนะครับซ้อนกันแล้วก็ เป็นขอบ เนื้อสีทอง นะครับ ก็ ถือว่าเป็นพิเศษอีกแบบนึงในเหรียญที่สองพันห้าร้อยห้าสิบ ของเหรียญนี้นะครับ ปกติแล้ว ขอบซ้อนแบบนี้ส่วนมากที่ลุงเห็น ขอบสีทองจะเป็นขอบสีทองซ้อนนะครับ สีทองสองขอบแล้วก็สีเงินหนึ่งขอบ แต่สำหรับเหรียญนี้สีเงินสองขอบนะครับ สีทองหนึ่งขอบ ไม่ทราบว่า เป็นเหรียญพิเศษหรือไม่ลุงก็เลย หาซองอะไร ให้ดูจุดนี้กันด้วย ในเหรียญ ในเหรียญเนี่ยเกินพอเท่านี้นะครับพอสองพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญสิบบาทสองสี ครับ ก็ข้อความจองมาด้วยนะครับ จองลุงหลัก ลุง สองเหรียญนะครับ กดช่วย กดไลค์กดแชร์กด ติดตามลุง เพื่อจะได้ดู คลิป ใหม่ๆของลุงอีกนะครับลุงจะได้มีกำลังใจ ทำคลิป ออกมาศึกษากัน แลกความรู้กันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ